สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะที่ INSIDE YOUTUBE นะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามนะคะที่ว่าปี 2022 เนี้ยทำ YouTube ง่ายหรือว่ายากนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ฟังนะคะ ก็คือการทำ YouTube ในเริ่มต้นปี 2022 นะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ เริ่มลงมือทำได้เลยนะคะ วิธีการก็ง่ายๆนะคะ ถ่ายคลิปตัดคลิปแล้วก็โพสต์ลง YouTube นะคะ แล้วก็มีเทคนิค checklist เดี๋ยวสตาร์ขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะ ว่า checklist ที่ต้องทำใน YouTube ก่อนจะได้ 1 คลิปมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็คือทำ YouTube ปี 2022 หา keyword ง่าย แล้วก็มีช่องต่างๆ ให้ดูเป็นตัวอย่างค่อนข้างที่จะเยอะนะคะทำแนวช่องตามช่องตัวอย่างที่เราประทับใจหรือว่าช่องที่เราชอบนะคะ แบบนี้ก็จะสำเร็จได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็เนื้อหาอาจจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ในปี 2022 เนี่ย คนดูหรือว่าคนที่รู้จักแล้วก็ใช้แพลตฟอร์ม YouTube ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะยังไปต่อได้นั่นเองนะคะ ยังสามารถที่จะทำคลิปได้ แล้วก็สามารถที่จะโตเร็วกว่าปีอื่นๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครขยันแล้วก็ตั้งใจทำรับรองว่า คุณผ่านไปได้แน่นอนนะคะ ตอนแรกอาจจะต้องมีความอดทนนิดนึงนะคะ แล้วก็ ลองทำไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้หาตัวตนให้เจอว่าตัวเองอยากทำอะไรนะคะ 2022 ยังมีโอกาสที่จะเติบโต แล้วก็มีการสร้างรายได้ผ่านช่องทาง YouTube นะคะ หาเงินออนไลน์กับ YouTube ได้ ถ้าใครสนใจอยากจะทำ YouTube ด้วยตนเองนะคะ ก็อย่าลืมดู INSIDE YOUTUBE นะคะ มีเรื่องราวต่างๆ แล้วก็มีเทคนิคต่างๆ ในการแชร์ในช่องนะคะ ให้คุณได้ไปลองติดตาม ชมคลิปแล้วก็ทำได้ทำตามทีละขั้นตอนได้เลย step by step แบบนี้นะคะ ไม่เสียเงินนะคะ ก็คือเหมือนเรียนฟรีนะคะ เทคนิคต่างๆ สามารถที่จะเอาไปปรับใช้กับช่องของคุณได้ค่ะ วันนี้ต้องลาไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าวันอังคารและวันศุกร์ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ